ทรัพยากรสารนิเทศในห้องสมุด เรื่องทรัพยากรสารนิเทศของห้องสมุด และชนิดของทรัพยากรสารนิเทศ ทรัพยากรสารนิเทศของห้องสมุด ทรัพยากรสารนิเทศของห้องสมุด Information Collection โดยปกติการจัดหาทรัพยากรสารนิเทศเข้าห้องสมุดของห้องสมุด บรรณารักษ์มักจะนึกถึงจุดมุ่งหมายของห้องสมุด ห้า ประการคือ หนึ่ง ห้องสมุดจัดขึ้นเพื่อการศึกษา สอง เพื่อให้ความรู้ สาม เพื่อการค้นคว้าและวิจัย สี่ เพื่อสร้างความจรรโลงใจ ห้า เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ ชนิดของทรัพยากรสารนิเทศที่อยู่ในห้องสมุด อาจแบ่งได้เป็น ห้า ประการดังนี้คือ หนึ่ง หนังสือโดยทั่วไป สอง หนังสืออ้างอิง สาม วารสารและหนังสือพิมพ์รายวัน สี่ จุลสารและกิตภาค ห้า โสตทัศนวัสดุ และโสตทัศนูปกรณ์ หนังสือโดยทั่วไปที่สามารถยืมออกจากห้องสมุดมีสองประเภทได้แก่ หนึ่ง หนังสือสารคดี ได้แก่ หนังสือสิบหมวดหลัก หนังสือตำรา หนังสือความรู้ทั่วไป หนังสือเกี่ยวกับปรัชญา ศาสนา สังคม ภาษาต่างๆ วรรณคดี วิทยาศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ศิลปะและดนตรี ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์การท่องเที่ยว และชีวประวัติ เป็นต้น สอง หนังสือนวนิยาย หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่า หนังสืออ่านเล่น หนังสือประเภทนี้เป็นเรื่องของชีวิตที่ผู้เขียนเรียบเรียงขึ้น เพื่อความเพลิดเพลิน และเพื่อเป็นการรู้ชีวิตในแง่ต่างๆ กับทั้งได้แทรกความงดงามในการใช้ภาษา ความซาบซึ้งในธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรมสิ่งเหล่านี้จะก่อให้เกิดความจรรโลงใจแก่ผู้อ่านได้มาก สอง หนังสืออ้างอิง ได้แก่หนังสือต่างๆ ที่ใช้เพียงเพื่อตอบปัญหา ข้อข้องใจบางประการเกี่ยวกับบุคคลและศัพท์ต่างๆ ห้องสมุดส่วนใหญ่จะไม่นิยมให้ยืมหนังสืออ้างอิงออกจากห้องสมุด เนื่องจากเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง หนังสืออ้างอิงเป็นหนังสือที่ผู้อ่านจะใช้เพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น สอง หนังสืออ้างอิงมักมีขนาดใหญ่ หรือไม่ก็เป็นชุด ชุดละหลายๆเล่ม หนังสือเหล่านี้ถ้าขาดหายหรือชำรุดไป ก็ยากที่จะซื้อมาชดใช้ได้ สาม เนื่องจากหนังสืออ้างอิงมีอย่างละไม่มาก หนังสืออ้างอิงดังกล่าว มีหนังสือประเภท พจนานุกรม สารานุกรม หนังสือรายปี อักขรานุกรม ชีวประวัติ หนังสืออ้างอิงเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ หนังสือบรรณานุกรม หนังสือดัชนี เป็นต้น สาม วารสารและหนังสือพิมพ์รายวัน วารสารซึ่งมีทั้งรายสัปดาห์ รายปักษ์ รายปักษ์คือ หนึ่งเดือนออกสองครั้ง รายเดือน รายสองเดือน รายสามเดือน รายสี่เดือน รายหกเดือน และหนังสือพิมพ์รายวัน เป็นสิ่งพิมพ์ประเภทเบาสมอง มีทั้งข่าวสารการเมือง ความรู้เฉพาะวิชาที่เขียนเป็นบทสั้นๆ หรือเรื่องราวติดต่อกันหลายฉบับ สี่ จุลสารและกิตภาค จุลสารเป็นหนังสือขนาดเล็ก มีความหนาไม่เกิน หกสิบ หน้า เนื้อเรื่องในจุลสารเข้าใจได้ง่ายและทันสมัย ใช้ค้นคว้าเพิ่มเติมจากความรู้ที่ได้จากหนังสือได้เป็นอย่างดี กิตภาค เป็นข้อความที่ตัดจากหนังสือพิมพ์และวารสารเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญ เพื่อเก็บไว้ค้นคว้าต่อไป ปัจจุบันนี้กิตภาคสามารถเก็บไว้ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ทำให้การเก็บถาวรขึ้นและเปลืองเนื้อที่น้อยกว่าเดิมมาก ห้า โสตทัศนวัสดุ และโสตทัศนูปกรณ์ โสตทัศนวัสดุอาจใช้เป็นสื่อการเรียนหรือสื่อการสอนได้บางชนิด จำเป็นต้องใช้ควบคู่กับเครื่องมือที่เรียกว่าโสตทัศนูปกรณ์ เช่น แผ่นเสียง แถบบันทึกเสียง ฟิล์มภาพยนตร์ เป็นต้น โสตทัศนวัสดุที่จะกล่าวถึงมีดังนี้ ประเภทภาพนิ่ง ได้แก่ รูปภาพ แผนที่ และแผนภูมิ ฟิล์มสตริป และสไลด์ ประเภทภาพเคลื่อนไหว ได้แก่ ภาพยนตร์ แถบบันทึกภาพ วีดิทัศน์แบบตลับ ประเภทวัสดุย่อส่วน ได้แก่ ไมโครฟิล์ม และไมโครฟีช ประเภทวัสดุเสียง หรือโสตวัสดุ ได้แก่ แผ่นเสียง และแถบบันทึกเสียง แผ่นซีดี ประเภทวัสดุสามมิติ ได้แก่ ลูกโลก หุ่นจำลอง ของตัวอย่าง ประเภทวัสดุร่วมสมัย ได้แก่ ชุดสื่อการเรียนการสอน และแผ่นดิสก์